ได้ผู้ละสามสี่ตัวเลยมื้อนี้
งามอยู่ดีแหละเนาะ อืม
ขาจะ ม่วง
อืมแข็งไงวะ
ขาม่วงเลย
แข็งไงแข็งไงสุดท้ายก็เสร็จ เอ๊ะเจ้าสัว เอาเข้าไปเอาเข้าไป เออหน้ากากหมูครับผมว่า หมู ย่างหน้ากากหมู
You were the shadow to my light. Did you feel
ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม เจอเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปครับผมผมวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับผมพี่น้องสุภูสุคน วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาต่อนกเขาใหญ่ยังป่าภูเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือเก่านะครับผมทุกคน ก็เดินทางมาจากนู่นแหละครับผมกรุงเทพเดินทางมายัง เพชรบุรีนะครับผมเป็นภูเขาเขตเพชรบุรีนะครับผมรอยติดต่อราชบุรี ที่เดิม อ่า บริเวณเดิมนะครับผมแต่ว่าหมายใหม่หมายใหม่ไปเรื่อยนะครับผม ก็วันนี้ก็เดินทางมากับ เอ่อ เจ้า ยังอ่ะลืมซื้อมันตลอดเลยไดเกียว นะครับแล้วก็นู่นก็ พรีเมียม นะครับผม ให้คายคิงหน่อยนะครับผมเอาให้ ให้เขากินหินกินอะไรกินข้าวคายคิงนะครับผมหลังจากนั่งรถมา ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับทุกคนก็ อากาศวันนี้ก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้ ก็เป็นเอ่อ แบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีมีหมอกลงนะครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงหกนาฬิกากับอีกสี่สิบนาทีนะครับผม ประมาณใกล้จะเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับทุกคน ก็ มาถึงหมาย ก็เปิดผ้าออกก็ให้พรีเมียมเช็ค ว่าแถวนี้มีนกหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะพอมีเล่นอยู่นะครับผมหมายเนี้ยสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ ติดตามไว้อยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับผมทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะวันนี้ผมเดินทางมากับอาจารย์ชัยนะครับผมนี่ สวัสดีครับอาจารย์ชัยสวัสดีครับ
ครับ
โอ้มันนี่ใส่ใส่เสื้อหมันมาตัวนี้
มื้อนี้ใส่เสื้อมันเลย
เสื้อทีมรุ่นแรกนะครับนี่ ม่วนไง่กรุ๊บนะครับ เฮ็ดยังเนี่ย
ทำพิธีคือเก่าล่ะครับ
ทำพิธีเปิดป่าเนาะ
เปิดป่าครับขอนกภูเขา
อืม
ไปเลี้ยง
วันนี้เอาตัวไหนมาบ้างเนาะ
มื้อนี้เอาเจ้า เจ้าเจ้าสวดมาครับ
เอาเจ้าสวด
ครับเจ้าแป้ว
สวดกับเจ้าแป้ว
ครับ
นะครับเผื่อสองต่ออยู่ตรงนี้นะครับผม ของจานชัยอยู่ด้านล่างนะครับ
เจ้าแป้วมามื้อนี้
ปล่อยให้นกคายคิงก่อนนะครับ
ให้นกมันแต่งตัวก่อนครับ
อืม
เหมือนวอร์มวอร์มเหมือนกับมวยครับ
วอร์มร่างกายบ่
วอร์มร่างกายก่อน
อีหยังนี่สูตรเก่าวะนี่
ครับผมก็สิทำวิธีเปิดป่าคือเก่าล่ะครับ
อืม
ก็สิได้ มันหมานก้ำขา
ให้มันได้มันมานเต้
สิได้มันหมาน ขอนก ไปเลี้ยง
โอ้ตรงนี้ โอ้เป็นจอมปลวกความตัวนี่ เฮ็ดให้เบิ่งแป๊บเดียวเด้อ
นี่ลูก เดี๋ยวมาตอนนกบ่ได้มารบกวนเลย <laughs> ว่าไก่เนี่ย ขอนกไปเลี้ยงเด้อเจ้าที่ บ่ได้มารบกวนเลย ให้มันมันได้มัน ให้มันมัน
อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนก็ทำพิธีเปิดป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอาจารย์ชัยตามสูตรโบราณโบราณแกว่านะครับผม มันเป็นความเชื่อนะครับผมเราก็ทำแล้วสบายใจเราก็ทำไปนะครับ ทุกคน อะไรที่ทำแล้วไม่ให้ใครเดือดร้อนเราก็ทำไปนะครับผมสบายใจ ตอนนี้ก็
อ๋อมันมาไก่เอาเลย
เริ่มเถียงระบาย
เอามาไก่แล้ว
โอ้พรีเมียม ว่างต่ออยู่ขี้ดินสะบ่นี่ต่อกระโจมสะบ่นี่คือเอาดีแท้ อืม อ่ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรเวลาที่เราจะเดินทางไปหา อ่าทำเลเป้าหมายนะครับผมก็คงจะเข้าไปในตีนเขาลูกนู้นนะครับผมประมาณตีนเขานะฮะทุกคน เพราะว่านกมันเถียงอยู่ตีนเขานู้นนะครับ นู่น เดี๋ยวก็จะเดินลงไปเถียงไปใส่แถวนู้นนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามกันนะครับผมสำหรับทริปนี้ว่าวันนี้จะได้กันกี่แต้มได้กินกี่ตัวนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ใจเราว่าไงจะหมานว่ามันนี่
หมันคือเก่าล่ะครับ
ท่องคาถาแล้วเนาะ
ครับ
มีมีมีอย่าง เป็นพิเศษว่ามันนี่ คิดว่าสิแห้วเฮ้อสิ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิได้กำขาเต้นให้พี่น้องมันคือเก่าล่ะครับ
นะอ่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าป่ากันเลยไป อ่ะโอเคนะครับทุกคนเราก็ กำลังจะเข้าหมายนะครับ เข้ามาในตีนเขานะครับนี่ รถเราก็จอดไว้ตรงนู้นนะครับ เราเข้าหมายกัน ผมเอาเป็นเจ้าพรีเมียมนะครับผมขึ้นก่อนนะครับเอาเป็นเจ้าพรีเมียมขึ้นก่อนเดี๋ยวไดเกียวเดี๋ยวค่อย หาตำแหน่งขึ้นนะครับ หุ้นครับอาจารย์ใช่ไปแล้วโอ้ยถ่ากันนะเห็นว่ากันเลย ไปเลือกเอาต้นแล้วอาจารย์ <laughs> อันนี้ทางมาเลยย่างไปอีกย่างย่างไปยังชั้น พี่พี่พี่ โอ้ยทางมีอยู่กับบ่ย่างเนาะ มันมีทางอยู่ไหมมันบ่ ฮะ บ่ทางน้ำขอบไหม มีบ่ ฮะ มีบ่ บ่มีทางน้ำขอบบ่ อู้คอนคือสวยแต่ต้นนี้วะ เอาครับผมจันไทยไปแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยคือจังมีคนมาแต่งงานไว้นี่เว้ย งามเกิน ฮะ
นั่นไง
โอ้งามเกินไผมาแต่งไว้วะ
มาแต่งค้อนวะ
เรียบร้อยบ่เหลือ โอ้บ่มีทางตัวนี้
ค้อนค้อนวะเนาะ
อืม
โอ้ยเสียดจังไงวะใส่
ผู้ใดมาแต่งไว้ให้วะ
มาแต่งค้อนวะ
โอ้ฟังหน่อยมันเป็นสวนบักขามเงาตัวน่ะไอ้ อ่ะเดี๋ยวจานชัยขึ้นตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมไปคืนได้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเหมือนกัน แต่ว่าก็ไปไม่ไกลกันหรอกครับผมกับอาจารย์ชัยก็ ห่างๆอยู่มันมีนกอยู่สองตัวนะแต่ว่าถ้าใส่ใกล้กัน มันจะแย่งกันนะครับทุกคนก็ปล่อยให้ใครได้ก็ได้ไป เราต้อง <coughs> ไปห่างๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงผมลงไปที่นู่นครับลงไปอีก อ่ะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ เราก็จะ ขึ้นนกนะครับ ของอาจารย์ชัยน่าจะขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมเห็นได้ยินเสียงขันแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับผมกับของอาจารย์ชัยนะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณร้อยร้อยสองร้อยเมตรครับผม เอาพี่เมียมมันหมานลูกมันหมาน หมานเด้อ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นนกต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอานกต่อทั้งสองตัวขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งนะครับตอนนี้นกป่าก็เถียงกันไง่กรุ๊บอยู่นะครับผมกับนกต่อก็ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าวันนี้เราจะมีแต้มหรือเปล่านะครับจารย์ชัยเป็นยังไงบ้างวันนี้คือว่า ฮะ
นก นกป่าก็เงียบนกต่อก็เงียบแล้วครับ
หลังจากเถียงกันไปสักพักเนาะ
ครับ
เป็นเวลามันบ่ อ่ะแล้วก็รอลุ้นรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณว่าหมายแรกเราจะ มีแต้มกันหรือเปล่านะครับผมก็ วิวสวยนะครับวันนี้อากาศดีนะครับทุกคนก็ ตอนมาถึงใหม่ๆฝนมันจะลินๆนิดนิดนิดนึงนะครับแต่ว่า หลังจาก ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แดดเริ่มมาแล้วนะครับผม ตอนนี้นกป่ากับนกต่อเถียงกัน ได้สักพักหนึ่งได้ประมาณสัก สิบกว่านาที แล้วก็เงียบกันไปนะครับ ต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีหมานหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ นกก็เป็นเงียบๆไปแล้วนะครับผม ผมก็นั่งรอดูนกนก นกไม่ค่อยเข้าตีนะครับทุกคน นกป่าแถวนี้ไม่ค่อยเข้าตีเหมือนจะมีคนมา เล่นบ้างแล้วนะหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ มันก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้ อาจารย์ชัยก็ไปดูนกอีกทีหนึ่ง ฮะ นี่ยัง เอ้าได้ป่ะ เอ้า โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เต้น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 โซ่นะโอ้ยนกป่าภูเขา
สวด สวดสวด สวด
เอ
สวดจัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อ บักสวดครับผม
อืมบักสวดบักสวด บ่ผิดหวังเลยบักสวดนี่
เมียบเอเลดเรื่องนั้นนะ
เวเลด
อืม
เมเวเลดเลย
งามไม่ได้เหรอเนาะ นกรุ่นรุ่นป่ะยังไง ไอ้ว่า
บ่รุ่นแล้วขาจนไป
โอ้ย
ออกสีม่วงวะนี่
หิวเข่าเลยเว้ยสวดเคลียร์อาหารเด่น โอ้มัน
ขาออกก็ สีม่วงพร้อม
มาแล้วเว้ยแต้มแรกบักสวดแม่นบ่นี่
สวดบักสวดพี่น้องนี่ละ
อืม
สวมหนาบักสวดแล้วนี่
งามอยู่ดีแหละเนาะ อืม
ขาจะ ม่วง
อืมแข็งไงวะ
ขาม่วงเลย
แข็งไงแข็งไงสุดท้ายก็เสร็จ เจ้าสวดนะยกโป้โอ้มาแล้วครับผมยกสวด ผมยังไม่ได้เลยนะครับทุกคน
เสร็จเจ้าสวดจนได้
ไอ้สวดเก็บมาแล้วนะครับผมก่อนใครเลย ก็นั่งเฝ้ากันอยู่นะครับทุกคนโอ้นกก็
ขมอมแก้วอยู่ตั้งหัก
เป็น นกเป็นยังไงไอ้
อ่ะขมอมแก้วอ่ะ
เอ้หาตัวกระเจ้าอีกแล้ว
นกปลาภูเขาขมอมแก้ว
โอแมนโอแมน
ฮะ
โอแมน
งานวะ
อืมโอแมน
มอมแตกว่ะ
อืม เป็นไหนนกปลาเนี่ยไอ้
โอ้เหนียวครับเหนียวเหนียวสงสัยเจอไม้เขามาเล่น
เหนียวเนาะ เออ
ตัวนี้ก้อนสีเหยียบกับประมาณสองสามชั่วโมง
รออยู่นั่นติ
สุดยอด เหนียวแท้ๆ
อืม ถือว่าโอเคเนาะ
ครับถือว่ากับบัก สวดทำได้อยู่
อืม อ่ะยกโป๊ะ รอลุ้นกันต่อครับผม
ครับ
มาแล้วแต้มแรกเนาะ
แต้มแรก
เออโมเฮลแล้วมาก่อนผมครับผม <laughs> อาจารย์ให้ อากรยิ้มได้แล้วเต้นได้แล้วมาก่อนมาเนี่ยเอา
เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันต่อครับผม เกมยังไม่จบเอออย่าเพิ่งนับศพเฉลย นะครับ
สุดยอดครับผม
อ่า มาก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เราก็จะย้ายหมายนะครับผมหลังจาก เอ่อเก็บนกเก็บอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตะกี้นะครับผมตอนที่จะไปเก็บนกนะครับผมเจ้าไดเกียวนะ นกป่าเข้าตีแล้วนะครับผมแต่ว่าพะเนียดมันไม่ลั่นพะเนียดมันสุดคอนก่อนนะครับผมมันเป็น ที่ระบบไก่นะครับเสียดายมากๆเลย โดนนกป่าเข้าตีถึงถึงถึง ถึงพะเนียดเลยนะครับผมแล้วมันไม่ยอมลั่นนะฮะน่าเสียดายมากๆเลยตัวนี้ก็ เสียงดีด้วยนะครับผมเสียงเล็กนะครับเป็นเสียงที่ผมชอบนะฮะ น่าเสียดายมากเลยเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันไปครับทุกคน หมายนี้รู้สึกจะเหนียวเนาะน้อยเนาะ
ครับ
สำหรับหมายนี้เราก็ได้มาหนึ่งแต้มเนาะ นี่ครับผม โอ้งามงามงามแต่ว่าก็เหนียวเหมือนมีคนมาเล่น เป็นของอาจารย์ชัยนะครับผมเจ้าสวดบ่
เจ้าสวด
เจ้าสวดนะครับผมของอาจารย์ชัยเก็บมาหนึ่งแต้มเดี๋ยวเราก็จะย้ายหมายไป เดี๋ยวไปอีกหมายหนึ่งกว่าหมายนี้น่าจะไม่ตีแล้วถ้าตีมันตีนานแล้วมันเข้าร่วมหลายตัวนะ หมายนี้ผมก็ให้นกเล่นอยู่สองไม้นะครับทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเรารอลุ้นกันหมายต่อไปทุกคน ว่าจะ มีมาร่วมมาตีหรือเปล่านะครับรอลุ้นรอติดตามครับผมกินว่าเบิดเอาเนาะ
หัวบด
โอ้ใส่ใส่ใส่ยกใส่ยกใส่หน้ากากมันกันนะยกใส่มันถือทางโอ้ถือ ยกเขาใส่ถือทางเออ เออ ยกเข้าไปเอาเข้าไป เออหน้ากากหมูครับผมมาอ่ะ จัดการเท่า ได้เงาไปนี่เด้อ กำลังหั่นหมูอยู่ตอนนี้ก็มาเบิ่งกันนี่ ทานเฮาเออทานกัน กำลังครับผมไฟกำลัง อุทุอุทุขึ้นครับ แป๊บหนึ่ง พอดีหมู
ใส่ที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ยังนะ
รสดี ใส่รสดีใส่ชูรส
อย่าเฝ้าล้างมือมืออย่าเฝ้าล้าง
อ๋อ
ใช่ว่าผมเอาลวดมาให้ไว้นี่นะไอ้ นี่เอาลวดเนาะ
รับไว้ที่หลังกัน
อ่าทุกคนจานชัยกำลังบรรเลง
เดี๋ยวเราไปทานก่อน
หอยขางเลยไปให้มันถา ไปทานอย่างคืนมันเลย
เอาสวยงาม
อ๋อพี่น้องเรียบร้อยละ อือ อ่ะลงเขียงห้อง
ไป หั่นเด้อ
อืม
สวดเห็นนกเนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวทุกคนมาเด้อ แซ่บๆนะอืม หมู ย่างกับกากหมู
โอ้ยเก็บพี่น้องเลย
เผ็ดปะ นี่นะนั่งตรวจจัด โอ้พริก พริกบ้านไหนก็เผ็ดอ่ะ อือหือ อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวทานอะไรสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะย้ายหมายสำหรับหมายที่เรามากินข้าวนี่ก็พอมีตัวนะครับผมทุกคน น้อยเนาะพอมีตัวเนาะ
บ่มีตัวอยู่แต่ว่ามันหังบ่ บ่บ่คึก
นกนกป่าไม่ยอมตีนะครับผมตรงเนี้ยตรงหมายเรามาทานข้าวตรงเนี้ยนกป่าไม่ยอมตีนะครับทุกคน พอไม่ยอมตีนกต่อเราก็เหนื่อยแล้วฮะ ทีนี้ก็คงต้องหาหมายหมายหมายที่นกมันจะตีนะครับทุกคนเราจะไม่รอนะครับเพราะว่าถ้ารอก็รู้แล้วว่ามันไม่ตีมันคงไม่ได้หรอกครับ เพราะนั้นเราต้องหาตัวที่ดุดุจริงๆเอาแบบว่าเข้ามาร่วมต้นแป๊บเดียวให้มันเข้าตีเลยอย่างเงี้ยเราจะได้ แต่ถ้าหากตัวไหนที่เป็นเสียงดีๆหน่อยเราก็จะรอเสียงดีๆที่หมายถึงที่เราชอบนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นคารมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะรอแต่ว่าแบบนี้ก็คงไม่รอครับผมก็เสียงก็ไม่ได้ว่า ดีมากอะไรมากมายคารมคมคายก็ไม่ได้ว่าเยอะแยะนะครับทุกคนเพราะนั้นเราต้องย้ายหมายไป วันนี้ก็พานกเล่นหลายไม้แล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ
น่าจะประมาณสี่ห้าไม้แล้วนะครับทุกคนวันนี้นะ แต่ว่าก็ยัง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 ไม่จบนะครับยังไม่ยอมนะครับผมแต่นกต่อเราก็เล่นดีมากๆนะครับนกป่าก็มีตัวเล้าอยู่แต่ไม่เหมือนจะไม่ยังไม่ดุนะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะเหนียวก็ได้นะฮะ บางทีมันก็เถียงอยู่นะ ผมใช้คำว่าเหนียวแล้วกันได้เนาะ เหนียวเนาะ
ครับเหนียว
เออเหนียวเหนียวเนี่ยเดี๋ยวไปแปลเอาเองแล้วกัน <laughs> สาเหตุอะไรเยอะแยะมากมาย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะย้ายหมายไป อีกหมายหนึ่งรอลุ้นดูวันนี้เราย้ายกี่หมายแล้วไม่รู้อ่ะสี่สามป่ะสามป่ะสามหมายแล้วเนาะ
สามไม้
สามสี่หมายแล้วแต่ละหมายก็ขับรถ ไม่ใช่ว่าขับรถแค่หนึ่งโลสองโลนะทุกคนสี่ห้ากิโลเลยนะเพื่อที่จะย้ายไปคือย้ายโซนไปเลยไม่ได้แค่ขยับใกล้ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายหน้าเลยครับผมทุกคน อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายหมายไปย้ายหมายมาย้ายไปย้ายมาตอนนี้ก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน <laughs> มืดค่ำเลยวันนี้สรุปแต้มวันนี้นะครับผมเจ้าไดเกียวก็มีนกเข้าตีอยู่นะครับผมแต่ว่าพเนียดไม่ทำงานน่าเสียดายมากเลยสองตัวเลยนะครับพเนียดไม่ทำงาน ส่วนอาจารย์ชัยวันนี้ได้แต้มหนึ่งเนาะ
หนึ่งแต้ม
อู้อาจารย์ชัยได้เต้นครับผมฟ้อนชัยบาได้
ก่อน
โอ้ นี่ มานมานอาจารย์ชัยย่อมย่อมมันนี่พี่เมี่ยมกับไดเกียวย่อมครับผมโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
รับสวด
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ประมาณ <laughs>